โอเคครับ เราอยู่กันในด่านบึงแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ เป็นด่านใหม่นะครับ ก็เอาจริงๆหลงแน่ๆนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับว่าหลงแน่ๆนะครับ ด่านนี้นะครับ โอเค ผมเจอไอ้นี่แล้วนะ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย ตกใจ เฮ้ย ทำไมมาไวอย่างเงี้ย เดี๋ยวดิ โอ้โห ตายแล้วผมตายไปเนี่ย จุกมาให้เพื่อนนะครับ เป็นคนดีนะครับ เราจุกมาให้เพื่อน <laughs> ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ โอเค เราอ้อมก่อนนะ หนีครับ หนีครับ อ้อมไปอีกทางครับ โอเค โอเค จุก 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 แอบครับ แอบตู้เขาจะรู้ไหม ไปแล้วนะครับ เขาตามอีกคนนึงไปแล้วนะ ผมจุกมาให้เพื่อนมาเนี่ย <laughs> ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ว่า <laughs> ด่านมันแคบ จริงๆ เพราะว่าด่านมันแคบนะ เราไม่ได้ตั้งใจจุกให้เพื่อนเลยนะ <laughs> โอเคครับ เขายังอยู่แถวนี้มะ ผมออกไปได้มะ ออกเลยนะ โอเค ไปทำ quest ต่อครับ เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ ปิดประตูก่อนนะ อ๋อ อยู่ โอเค โอเค ติมทำ เพื่อนเราติมใช่ไหมะ ติมทำไอ้นี่ไปแล้วนะ เอ่อ แท่นพิธีนะครับ เดี๋ยวเราหา item ไปช่วยทำนะ ด่านใหม่นะครับ เป็นด่านบึงนะครับ อุ้ย กดไม่ทัน ด่านใหม่เป็นด่านบึงนะครับ แต่ว่ายอมรับเลยนะฮะ ตอนนี้ยังงงอยู่นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าแผนที่ด่านบึงเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่าด่านเขาน่าจะเป็นวงกลมใช่ไหมฮะ อ๋อ นี่นะครับ พอโดดลงไปนะครับ อ่า จะเป็นบึงอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งเกมที่แล้วผมเคยโดดลงไปแล้วนะ ปรากฏว่าถ้าเราโดดลงไปตรงบึงอ่ะ มันจะนี่ครับ มันจะเดินช้าครับเพื่อนๆ ฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ด่านนี้พยายามอย่าโดดลงไปดีกว่านะ เท่าที่ผมเดานะ เดี๋ยวเดี๋ยวติมเป็นไรใจเย็น <laughs> โอเคครับ ปักธูปครับ ผมสวดมนต์แล้วนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มัน มันไม่ทันตั้งตัวนะคุณ <laughs> มาแบบเดิมเลยอ่ะ มันเร็วอ่ะ คืออยู่เขาโผล่มาแล้วแบบฟันเลยอ่ะ โห ติมปามีดใส่น้องเบลไปแล้วนะ ท่านทำพิธีอยู่นี่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า หีบอยู่นี่นะเพื่อนๆ เราต้องพยายาม activate แท่นทำพิธีให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆสวดพร้อมกันทีเดียวไปนะ ความรู้สึกผม เพราะว่าเกมนี้นะครับ ผีไม่สามารถถีบเครื่องปั่นไฟได้นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถปั่น เก้าเก้า ไว้ได้นะ เอ่อ ขอหาเข็มฉีดยาก่อนได้ไหมครับ ผมโดนฟันอีกทีเดียวผมน่าจะตายนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ข้างล่างเป็นเข็มฉีดยาปะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย อุ้ยรอดแล้ว ผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว ขอฉีดยาก่อนนะจ๊ะ รอดแล้วครับ <coughs> มาสายสิญจน์ครับสายสิญจน์ ตรงนี้มันผูกได้ปะ สายสิญจน์ผูกตรงไหนได้อะ อุ๊ยด่านนี้ไม่ค่อยมีที่ให้ผูกเลยอะ อ่านี่ไงตรงนี้ผูกได้นะประตูใหญ่ ไม่คิดว่าจะผูกได้ไงมันใหญ่มากเลยนะ <coughs> โอเคไปเอากระถางธูปครับ อ่า ดูหลงๆหน่อยนะ ผมว่าผีเองก็น่าจะหลงแหละ โอ้ยสุดยอดเลยครับเพื่อนเรานะฮะ อืมเป็นบ้านหลายๆหลังอ๋อนี่นะครับเจอแล้วนะครับเป็นบ้านหลายๆหลังติดกันนะครับ ต้องเอาไอเทมไปวางในจุดที่เพื่อนๆสามารถเราเอ่อเพื่อนเราสามารถที่จะหยิบได้ง่ายนะฮะ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน โอ้ตามผมมาดิ อุ้ยผมทำอะไรไม่ได้ละ อุ้ยผม stamina จะหมดแล้วทำไงดีอะ ต้องวิ่งต่อนะครับวิ่งกลับไปไม่ได้นะ stamina ผมหมดแล้ว ผมต้องตั้งใจผมต้องลงแล้วนะ โอเค อุ้ยเขา warp โอ้โห โอเคโอเคผมลงอีกรอบหนึ่งทันไหม โอ้ยตายครับ <laughs> โดนฟันไม่ตายตกลงมาตายโธ่ ตายแล้วนะครับ <laughs> ต้องใส่ perk Hero Landing นะ ไม่งั้นไม่ได้นะโดดลงมาตาย เพื่อนเราเอาวิญญาณเราไปชุบแล้ว โอเคครับเล่นต่อนะฮะเพื่อนเราชุบเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ขนาดฉีดยาไปแล้วรอบนึงนะ กด G เป็นการโยนไอเทมครับ ถ้าเพื่อนๆไหนอ่า ไม่รู้นะฮะ <coughs> ถ้าเราจะโยนไอเทมให้กดปุ่ม G นะครับนี่นะฮะกดปุ่ม G โยนไอเทมได้นะครับ ผมต้องหาเข็มฉีดยาหน่อยนะฮะ
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เอาตายแล้ว เนี่ยครับความสามารถของนิพานะครับเมื่อกี้ ผีเขาเฟดนะครับแล้วเราเนี่ย <coughs> สามารถที่จะเห็น เป็นเหมือนแบบเป็นเงาของผีตอนที่เขาหายตัวได้นะครับนี่คือความสามารถของนิพาเลยนะฮะ ถ้าผีหายตัวเรามองเห็นนะครับ ขอฉีดยาก่อนเจอเข็มแล้ว โอเคมาแล้วเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันครับไปชุบติมครับ ยังไม่มีใครไปเอาวิญญาณติมนะฮะเราต้องไปเอานะ ซึ่งแบบงงอ่ะเดินหลง ต้องอ้อมบ้านใช่ไหมโอเคเจอแล้วได้วิญญาณติมแล้วโอ้ย stamina หมด วิ่งไม่ได้นะครับ โอเค รีบชุบเลยนะฮะ สงสัยเมื่อกี้เจนจะพยายามมาชุบติมนะ แล้วโดนเอ่อเบลไล่เอาเจนไปแล้ว โอเค เจนชุบติมก่อนครับ ผมมี item แล้ว เอา item มาวางไว้นะ เราจะได้มี item ใช้ตอนจู โอ้โห ได้สิงคัตเตอร์มาแล้วจ้ะ ใช่จริงๆด้วย แล้ว stamina ผมหมดเพื่อนๆดูดิ ตายผมตายเนี่ย
อ่ะอ่ะตาวิเศษเห็นนะ
โอเค เขาไม่ตามผม เอ๊ะทำไมอะ ทำไมอยู่เปลี่ยนใจไม่ตามอะครับ อ้าว เข้าใจแล้วจ้า ทำไมไม่ตามแล้วจ้า เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วจ้า นะจ๊ะ <laughs> โอ้ย stamina หนูหมด โอ้ยที่เดิมเลยจ้า ลงมาปะ ผมไปเอาไม่ได้ ผมต้องจู้ก่อนฮะ แล้วอ้อมกลับครับ โอเคเขาหลงนะ โอเค เอาวิญญาณเจนได้แล้ว ต้องพยายามอย่าวิ่งเพื่อนๆ ทางที่ดีต้องอย่าวิ่งเลย อ๋อผีอยู่นู่น นี่ก็นี่ก็คือความสามารถของ <coughs> นิพาอีกอันนะครับ นั่นก็คือ จะบอกตำแหน่งผีเรื่อยๆนะฮะ ผมไม่ควร อุ๊ย ผมไม่ควรจุกแถวแถวเนี้ย เกือบโดนเมื่อกี้เขาเกือบเห็นเกือบเห็น รอดรอดเกือบไปเกือบไป เจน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  จริงๆเจนชุบชีวิตกับตัวเองได้นะ แต่ถ้าเกิดเรามาชุบชีวิตเจนให้อ่ะ เลือดเขาจะเต็มนะครับ ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องไปหาเข็มฉีดยามาเติมเลือดนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆ ถ้าถ้าช่วยช่วยเจนได้ก็ช่วยไปนะครับ <coughs> แต่สมมุติถ้าเกิดช่วยไม่ได้จริงๆ ก็สามารถปล่อยให้เขาคืนชีพเองได้นะ โอเค ผมหานี่ไม่เจอแล้ว ผมหา โอ้โห ทำไงดี เอานี่ก่อนแล้วกันครับ เราต้องวนรอบบ้านนะครับ เขาผมว่าเขาน่าจะงงนะถ้าวนรอบบ้าน นี่ไงเมื่อกี้เขาเฟดนะ เราเห็นเป็นเงาเงานะ อ๋อโอเค จริงๆแล้วเราวนรอบบ้านได้อยู่นะ การวนรอบบ้านก็ทำให้เขางงได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้หีบสองใบติดนะ โอ้เดี๋ยวเขา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เกือบโดน เขา fade อะ เขาจะ fade มาทางไหนผมไม่รู้แล้ว Energy Drink Energy Drink เอา Energy Drink บ้านนี้มี นี่ผมโดดไปโดดมานี่เลือดผมจะหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> โดดจนเลือดจะหมดนะโอเค เรือไปทางนู้นแล้ว ผมสามารถที่จะ เอาไปปักได้นะครับ
สัพเพทวาปีศาจ
ปักไปเลยนะ โหอยู่นู่นนะครับ อุ้ยตกใจตกใจ ผมขอเข็มฉีดยา ตานี้ผมฉีดยา ตานี้ผมฉีดยาบ่อยมาก โอ้ตกใจ <laughs> ตอนนี้ผมฉีดยาไปสองสามสองเข็มได้แล้วมั้งเนี่ย เริ่ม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 พอที่จะจำด่านได้แล้วด่านเป็นวงกลมนะฮะความรู้สึกวงกลมสองชั้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมโดนแทงไม่ได้แล้วปิดประตูก่อนกลัว นะ safe zone safe zone ตู้จะอยู่ในบ้านนะครับด่านนี้เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าด่านนี้ตู้น้อยใช่ไหม ด่านนี้ตู้น่าจะน้อยกว่าโรงพยาบาลแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นบ้านแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะจุกหลบจุกแล้วแอบฆาตกรได้ง่ายนะฮะอ๋อ incense อยู่ข้างล่าง เขาเจอผมแล้วละ โดดลงบึงเลยไม่ทำแล้ว โดนแทงไม่ได้แล้วไงต้องโดดลงบึง โอ้ย ใช่จริงๆอะลงบึงแล้วแบบเดินไม่ได้อย่างเงี้ยดูดิหนืดเลยนะเพื่อนๆ ผมลงบึงแล้วคือหนืดเลยนะเอ้าแล้วเหลือผมคนเดียวแล้วเหรอตาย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  โอ้โหตายสิจ๊ะ โอ้มาขนาดนี้เอาอะไรไปรอดล่ะคะ ลงครับไม่ยอมตายในบึงเนี่ยแหละ เขาวับมาผมตายแล้วนะ มันหนืดมากเลยอะ
น่ากลัวจังเลย
โอ้ยเขาเปิดเกาะโอ้ยลงโอ่งก่อนจ้า โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว สู้ไม่ได้หรอก เหลือคนเดียวเพื่อนๆโอ้โห ผมรู้สึกว่าเกมนี้จะต่างกับ Dead by นะฮะตรงที่ว่า Terror Radius ของผีอ่ะจะค่อนข้างแคบมากๆเลยนะเขาเข้าประชิดตัวเราแล้วแล้วผมถึงได้ยินเสียง Terror Radius เขาอะแต่ว่าต้องอาศัยฟังพวกแบบเสียงคัตเตอร์แทนนะครับให้เรารู้นะฮะว่าฆาตกรใกล้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ Terror Radius ของเกมเนี้ยอยู่ประชิดตัวปุ๊บเนี่ยมันถึงจะดังนะนี่คือความรู้สึกผมนะโอเคก็จบไปอีกตาแล้วนะแพ้นะครับแต่ว่าก็ได้ลองด่านบึงอีกรอบนึงนะครับพอที่จะเข้าใจเล็กๆแล้วล่ะว่าไอ้ด่านบึงเนี่ยมันแผนที่เป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันอีกรอบดูนะครับสำหรับวันนี้นะฮะไหนๆ Open Beta เขาก็เปิดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไปเล่นให้คุ้มนะฮะ